สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฟนใหม่ล่าสุด สอง รุ่นจากทาง Lenovo นะคะ นั่นก็คือรุ่นของ Lenovo K สี่ Note และ Lenovo VIBE เอ็กซ์ สาม ค่ะ ซึ่งวันนี้ดิฉันพัชราภัทรเดชาธรรมจาก เอ็น บี ที นะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก Lenovo ในวันนี้ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้าง บางท่านที่ใช้สมาร์ทโฟนนะคะ อาจจะมีความฝันว่าอยากจะดูภาพยนตร์นะคะ ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น อยากจะได้หน้าจอที่มีความคมชัดระดับ Full เอช ดี มากยิ่งขึ้น วันนี้ค่ะ Lenovo ได้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แล้วนะคะ ซึ่งสำหรับสองรุ่นนี้ค่ะ มี technology ในเรื่องของการทำให้คุณเนี่ยสัมผัสกับประสบการณ์การชมภาพยนตร์อย่างแท้จริงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ถ้าคุณได้ชมภาพยนตร์นะคะ ผ่านทาง Lenovo ทั้งสองตัวนี้พร้อมๆกับหูฟัง VR นะคะ แล้วก็ทางตัวของแว่นตัวนี้เนี่ย คุณจะสามารถสัมผัสได้เลยกับประสบการณ์ที่เรียกว่า Full เอช ดี อย่างแท้จริงนะคะ ซึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้ค่ะ เรามีจุดเด่นอย่างไรบ้างนะคะ และก็ที่สำคัญนั้นทำให้ยอดขายถล่มทลายได้อย่างไร วันนี้เราจะมีอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่ท่านจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้จาก Lenovo นะคะ และไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญคุณศิวกรดำรงพัฒน์ผู้จัดการกลุ่มผลิตภัณฑ์ฝ่ายผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฟนจาก Lenovo ประเทศไทย ขึ้นมาให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจากทาง Lenovo ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ดีใจเหลือเกินนะครับ ที่เราเจอกันในทุกๆครั้งนะครับ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราขึ้นมาเจอกันเนี่ย ก็จะพบกับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ ฟีเจอร์ดีๆนะครับ หรือว่าโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ ให้เราได้พูดถึงกันนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ Lenovo มีความยินดีที่พบทุกท่านครั้งแรกในงาน Mobile Expo นะครับ สังเกตก็คือว่าก่อนหน้านี้เราเจอกันที่อื่น แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราเจอกันที่ Mobile Expo นะครับ อันแรกนะครับเราผมขอพูดถึงสินค้าตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือ K โฟร์ Note นะครับ ทำไมถึงชื่อว่า K โฟร์ Note นะครับ เพราะว่าสินค้าตัวนี้ประสบความสำเร็จมากๆที่เมื่อเรา launch ที่อินเดียนะครับ แล้วก็ใช้ชื่อ Marketing Name ก็คือ K โฟร์ Note นะครับ เหตุผลที่เราต้อง launch สินค้าตัว K โฟร์ Note คืออะไรนะครับ อันแรกอยากจะพูดถึงก็คือว่าสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมีทุกๆ segment นะครับ ถ้าสังเกตก็คือว่าเรามีทุกๆ segment แต่เราขาดใน segment ของระหว่าง เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าตัวนี้จะมาเติมเต็มนะครับ ให้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ย สามารถใช้ได้ทุกๆ segment นะครับ ก็คือว่าตรงนี้มีตลาดอยู่ในแง่ของ unit อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราหายไปนะครับ K โฟร์ Note ก็จะมาเติมเต็มในสินค้า segment นี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะเคยได้ยินกันก็คือว่า สินค้าตัวนี้นะครับ เป็นอีกซีรีส์หนึ่งของเป็น เอ เจ็ดพัน นะครับ อย่างที่ทราบกันคือ เอ เจ็ดพัน เนี่ยเรา launch กับทาง partner ท่านหนึ่งในออนไลน์นะครับ เราทำการ flash sale ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมืองไทยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ผลออกมาค่อนข้างดีนะครับ ก็คือว่าเราทำการขาย หนึ่งหมื่น ตัวนะครับ ภายในครึ่งชั่วโมงได้ทั้ง สาม ครั้งนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวต่อจาก เอ เจ็ดพัน เอ เจ็ดพัน Plus แล้วก็ A7010 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวต่อจากตัว เอ เจ็ดพัน Plus นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสองเหตุผลหลักๆที่เราต้อง launch สินค้าตัวนี้นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ พูดถึงในแง่ของสินค้าบ้างนะครับ มีอะไรดีนะครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องการสำหรับการใช้สมาร์ทโฟนอันแรกคือ user experience ที่ดีนะครับ ประสบการณ์การใช้ที่แปลกใหม่นะครับ ประเด็นแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าการล็อก unlock หน้าจอนะครับ research พบว่านะครับ คนเราเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนวันหนึ่งเนี่ยทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งนะครับ มีการ unlock ถึง สี่สิบเจ็ด ครั้งหรือ ห้าสิบ ครั้งนะครับ โดยประมาณนะครับ วิธีการ unlock ก็แน่นอนต้องมีแค่สองแบบนะครับ วิธีการ unlock มีแค่อันแรกก็คือว่าเป็นการ unlock แบบไม่ได้ใช้ password นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะง่าย แต่ว่า มันก็จะมีข้อเสียเรื่องของ security นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการ unlock แบบใช้ password นะครับ ก็จะ unlock ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าก็จะมี security วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือว่าเราเอาสมาร์ทโฟนของเรานะครับ แตะแค่ข้างหลังนะครับ ก็จะมีการ unlock เกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าการใช้ตัว finger scan นั่นเองนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในสมาร์ทโฟนระดับ high end นะครับ แต่เราเอามาใส่ไว้ในสมาร์ทโฟนระดับ mid end นะครับ ก็คือฟังก์ชันอันแรกก็คือตัว finger scan นั่นเองนะครับ เก็บนิดนึงอุปกรณ์เยอะ อีกอันหนึ่งนะครับฟีเจอร์ต่อไปกันถ้าเราสังเกตนะครับถ้าเราไป search ตัว K โฟ Note ตัวอื่นนะครับ K โฟ Note ตัวอื่นๆเนี่ย จะมีแรมแค่สองกิกนะครับ แต่ว่าโมเดลที่ launch ในเมืองไทยเนี่ยจะมีแรมถึงสามกิกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนที่เราจะ launch เราทำ research นะครับ แล้วก็พบว่า ในตลาดของเราเนี่ย คนใช้แอปพลิเคชันพร้อมๆกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรมสองกิกเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับ เพราะเนี่ยเราใส่แรมไปที่สามกิกนะครับทำให้เราใช้สมาร์ทแอปพลิเคชันหลายๆแอปพลิเคชันพร้อมๆกันได้ง่ายขึ้นดีขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ Dolby Atmos นะครับ เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับและอาจจะ พูดแบบไม่มีไมค์ดีกว่าครับ อีกอันหนึ่งก็คือในแง่ของ Dolby Atmos นะครับ Dolby Atmos เนี่ยปกติเราอาจจะได้ยินคำว่า Dolby นะครับ แต่ Dolby เนี่ย จะมีเจ็ด Channel นะครับ หน้าซ้าย หน้าขวา ตรงกลาง สักครู่นะครับ ขอขอไม่ให้นะครับ สักครู่นะครับ ฮัลโหลอ่า ลำโพงอยู่ไหนผมขอขยับนิดนึงได้ไหมครับ ดีขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับ คุยกันรู้เรื่องครับ เมื่อกี้ผมต้องเริ่มใหม่เลยครับ โอเคครับเมื่อสักครู่ผมพูดถึง ฟีเจอร์ฟีเจอร์ finger scan ไปแล้วนะครับ ผมพูดถึงตัวแรมสามไปแล้วนะครับ ผมพูดถึง Dolby Atmos นะครับ ซึ่ง Dolby Atmos ก็คือปกติเนี่ย Dolby ก็คือจะมีเจ็ด Channel นะครับ หน้าซ้าย หน้าขวา ตรงกลาง ทางซ้าย ทางขวา แล้วก็ข้างหลังสองข้างนะครับ แต่ว่าตัว Atmos จะเพิ่มข้างบนกับข้างล่างด้วย ก็เป็นก็คือเป็นเก้า Channel นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใช้กับหูฟังคุณภาพสูงๆเนี่ยเราก็จะฟังเป็น เก้าจุดหนึ่ง Channel ได้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงก็คือ ห้าจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี นะครับ ห้าจุดห้า นิ้วจอขนาดใหญ่ต้องมีความละเอียดสูงๆภาพจะได้ไม่แตกนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือในแง่ของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ แบตเตอรี่มีถึง สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สิ่งหนึ่งที่ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงก็คือโหมด Super Power นะครับ โหมด Super Power ก็คือเป็นโหมดประหยัดแบตนะครับ สมมติว่า เรามีโทรศัพท์แบตเตอรี่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะใช้ได้งานได้งานประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ ก็คือเป็นโหมดขยายแบตเตอรี่ minimize application ที่ไม่ได้ใช้นะครับ เพื่อที่ให้เรา ใช้ตัวโทรศัพท์ได้นานๆนะครับ ก็คืออยู่ในโหมด Super Power Mode ที่เรามีไว้แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราพูดถึงนะครับ ก็คือเป็นโหมดที่ เหมือนกับว่าเมื่อเราใกล้ตายเมื่อไหร่เราก็เปิดแบตตัวนี้นะครับ อย่างน้อยเรายัง contact กับ คนที่เราต้องการจะ contact ได้นะครับ อีกอันนึงนะครับที่อยากจะพูดถึงคือว่าตอนนี้ สี่จี นะครับ แข่งขันกันสูงนะครับ ตัวนี้ support ทั้ง True นะครับ เอ ไอ เอส แล้วก็ ดี แท็ก ทั้ง สามจี และ สี่จี ทุกๆค่ายนะครับ อันนี้ confirm ว่า cover ทั้งหมดนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับในแง่ของโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นของเราเนี่ยมี ฟิล์มเคสแถมในกล่องด้วยนะครับ ทั้งหมดนี่นะครับ ผมขออนุญาตประกาศราคานิดหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมีทั้ง finger scan นะครับแรมสามนะครับแบต สามพันสามร้อย นะครับ Full เอช ดี ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ราคาของเราจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ลองทายดู ราคาของเรานะครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าเป็นราคาที่ระดับ ระดับ ฟีเจอร์ระดับ High End นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมั่นใจว่าเป็นระดับ Mid End แน่นอนนะครับ ในราคานี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงนะครับ เป็นตัวของ High End ของเรานะครับ แน่นอนครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีสินค้าอยู่ที่แพงสุดเนี่ยอยู่ที่ระดับราคา หมื่นสองพัน นะครับ ประมาณ หมื่นสองพัน คือตัว White Shop นะครับแต่ยังขาดตัว High End อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา launch เอ็กซ์ สาม นะครับ เพื่อจะ ตอบโจทย์ในแง่ของ ความสุดยอดนะครับของสมาร์ทโฟน อันแรกคือว่า body ของเขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมเนี่ยสวยมีมีความเงาวาวเบามีมีมีเงาสวยงาม แต่ว่าข้อเสียของอลูมิเนียมก็คือว่ามันมัน scratch ได้ง่ายนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะช่วยทำให้มันมีการเคลือบพิเศษนะครับทำให้ตัวตัวอลูมิเนียมเนี่ยไม่เป็นรอยได้ง่ายนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือตัวนี้แรมสาม รอมสามสิบสองนะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถขยายได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ คือใส่ micro เอส ดี ได้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ยอาจจะมีรอมได้ใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบกิกนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น Dolby Atmos นะครับ แต่ว่าตัวนี้ มีลำโพงเป็น Dolby Atmos เลย ก็คือว่าไม่ต้องใช้หูฟังนะครับ ตัวนี้ลำโพงตัวนี้จะเป็นระบบ Virtual Surround ทำให้เปิดเปิดโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ เราสามารถฟังเป็น Dolby Atmos ได้เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือตัวกล้องนะครับ กล้องขนาด ยี่สิบเอ็ด ล้านข้างหลังนะครับ ซึ่ง ยี่สิบเอ็ด ล้านก็หมายถึงว่าเราสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้นะครับ ระดับ ยี่สิบเอ็ด ล้านส่วนใหญ่จะอยู่ในกล้องดิจิตอลนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ก็อยู่ใน โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือแน่นอน ห้าจุดห้า Full เอช ดี นะครับ มี Finger Scan รวมถึงแบตเตอรี่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Lenovo เอ็กซ์ สาม ที่เป็นตัวพรีเมียมของเรานะครับ ยินดีนะครับ ราคาของตัวนี้นะครับ ขออนุญาตพูดถึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นตัว High End ของเรานะครับ ที่เปิดตัวในงานนะครับ อีกอันนึงที่อยากจะพูดถึงนะครับ เป็น Accessory ตัวใหม่นะครับ ของ Lenovo นะครับ อ่า ขออนุญาตนะครับ Accessory Accessory ตัวนี้นะครับ ชื่อว่าตัว VR นะครับ Ant VR by Lenovo นะครับ มันจะตอบโจทย์อะไร มันช่วยยังไงนะครับ มันดียังไงไอ้ของสิ่งของตัวนี้นะครับ อันแรกต้องพูดถึงก่อนก็คือว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนทุกๆตัวเนี่ย มีข้อเสียในแง่ของ viewing นะครับ ไม่ว่าจะจอ ห้า นิ้ว ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ มีข้อเสียทั้งหมดก็คือว่าไม่สามารถจะมองแบบ theater ก็คือมองแบบดูหนังได้นะครับ เพราะว่าหน้าจอมันต้องอยู่เท่านี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เรามองเห็นเป็นเป็นในรูปแบบของการดูหนังนะครับ วิธีการของมันทำยังไงนะครับ ก็คือว่าเราเสียบสมาร์ทโฟนเข้าไป แล้วก็ ล็อกตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนะครับ ทีวีออนไลน์นะครับ YouTube นะครับ สามารถที่จะขยายเป็นโหมดของ theater ได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ built in ทำให้ไม่ว่าคอนเทนต์อะไรนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคอนเทนต์พิเศษนะครับ ทุกตัวนี้สามารถที่จะมองเป็นแบบ VR ก็คือว่ามองเป็นแบบแบบดูหนังได้นะครับด้วยด้วยฟีเจอร์ส่วนนี้นะครับ เมื่อกี้พูดถึงในแง่ของ YouTube หรือว่าคอนเทนต์ทั่วไปนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นคอนเทนต์พิเศษนะครับ ก็คือว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ เป็นสามมิติอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะมองเป็นภาพสามมิติได้นะครับ ถ้าเกิดคอนเทนต์ตัวนี้เป็นสามมิตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองแบบก็คือว่าถ้าเป็นภาพทั่วไปคอนเทนต์ทั่วไปนะครับ เราสามารถมองเป็นภาพเต็มจอได้นะครับ แต่ถ้าเป็นถ้าเกิดในโหมดของ ทรี ดี นะครับ เราก็จะสามารถมองเป็นภาพสามมิติได้นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ เราไม่ได้แยกขายนะครับ เราขายในงานครับ สินค้าตัวนี้นะครับผมอนุญาตประกาศราคานิดนึงนะครับ นี่นะครับฟีเจอร์ก็คือว่า ทุกสินค้าตัวนี้สามารถจะพกพาไปไหนได้นะครับ มันจะเหมือนกับว่าถ้าเรา อยากจะดูหนังเต็มจอจากมือถือเนี่ย เราก็ไม่ต้องพกทีวีไปนะครับ พกแค่ตัวนี้ไปนะครับ ดูได้แบบเหมือนคล้ายๆดูหนังนะครับ พกพาไปไหนได้นะครับ ดูได้ทั้งทีวีออนไลน์วิดีโอคลิป YouTube นะครับ มีฟังก์ชัน สาม ดี แล้วก็สามารถควบคุมได้นะครับ ควบคุมเสียงควบคุมแสงได้นะครับ ราคานะครับของสินค้าตัวนี้มีสองสีนะครับ สีขาวกับสีดำนะครับ ราคาตัวนี้นะครับเป็นราคาพร้อม K4Note แล้วก็พร้อม เอ็กซ์ สาม นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับแว่นพร้อม VR นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นราคา เอ็กซ์ สาม บวก VR ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็คือว่าราคาเนี่ยเพิ่ม เจ็ดร้อย นะครับ ก็คือ ราคา เอส อาร์ พี เท่าไหร่เราเพิ่มอีก เจ็ดร้อย เราได้ VR เลยนะครับ ในราคา เจ็ดร้อย บาทนะครับ ที่เราตั้งราคานี้เพราะอยากจะให้ ทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะเอื้อมถึง accessory ดีๆนะครับ แล้วทำให้ มุมมองในการใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยเปลี่ยนไปในในทางด้านดีขึ้นนะครับ แต่ว่าในงานนะครับ ผมขออนุญาตพูดถึงในงาน เรามีสินค้าพันตัวนะครับ หนึ่งพัน ตัวเท่านั้นนะครับ วันนี้ ออกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ หนึ่งพัน ตัวแรกเนี่ยมีราคาพิเศษอยู่นะครับ นั่นก็คือ K4Note บวก VR Glass นะครับ อยู่ที่ราคาเท่านี้ครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็สำหรับ เอ่อ เอ็กซ์ สาม บวก VR นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็คือว่า จาก เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมครับ เราเพิ่มไปที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เราก็ได้ VR เลยนะครับ ก็คือเพิ่ม สี่ร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับ VR ตัวนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เอ็กซ์ สาม ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ได้ VR เลยเช่นกันนะครับ ก็เป็น โทรศัพท์สองเรื่องสองรุ่นนะครับ K โฟร์ Note ที่ สเปคแบบ High End นะครับ เรามาขายราคา Mid End นะครับ เอ็กซ์ สาม นะครับ Premium Smartphone ราคาปกติต้องเป็น สองหมื่น บาท เราขายราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ Accessory พิเศษพิเศษแบบนี้นะครับ ด้วยราคาพิเศษนะครับ เพิ่มเพียง สี่ร้อย บาทในงานเท่านั้นนะครับ ก็ขออนุญาตฝากท่านสื่อมวลชนไว้นะครับสำหรับสินค้าดังกล่าวนะครับ เดี๋ยวยังไงพบกันช่วงของ คิว แอนด์ เอ แล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณคุณศิลปกรแต่ว่าเรียนเชิญอยู่บนเวทีต่ออีกสักครู่นะคะ เพราะว่าในโอกาสนี้ค่ะต้องให้ขอเรียนเชิญ คุณทวนพงศ์ศรีวิเชียรผู้จัดการฝ่ายขายผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฟน Lenovo ประเทศไทยนะคะ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ เอาละค่ะเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ถ่ายภาพร่วมได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆพริตตี้ค่ะ ที่เป็นพรีเซนเตอร์ในงาน Thailand Mobile Expo ครั้งนี้นะคะ ได้ทำการถือผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจากทาง Lenovo ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก Lenovo ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Lenovo K สี่ Note และ Lenovo VIBE เอ็กซ์ สาม นะคะรวมไปถึงแว่น VR แบบนี้ คุณสามารถสัม